ข้อที่ยี่สิบหก กมลศักดิ์ขยายพันธุ์กุหลาบต้นกุหลาบโดยการตอนกิ่งเพื่อจำหน่ายนะฮะ ในวันแรกเนี่ยเขาตอนกิ่งได้ยี่สิบกิ่งวันถัดๆไปเขาทำได้เร็วขึ้นโดยสามารถตอนกิ่งได้มากกว่าวันก่อนหน้านั้นห้ากิ่ง อ่าฮะ เมื่อครบเจ็ดวันเขาตอนกิ่งได้ทั้งหมดกี่กิ่ง เอาไม่ยากเลย อันนี้คือ ลำดับผสมอนุกรมถูกปะ ข้อเนี้ย ลำดับผสมอนุกรม สมมุติพี่ไม่ไม่ไม่คิดลำดับอนุกรมไปเลย พี่คิดเลขไปเลยดีนะสมมติพี่คิดเลขไปเลยมันมีเจ็ดวันใช่ป่ะ ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะมันมีเจ็ดวัน
อืมไม่รู้แบบไม่งั้นเก็บมาเลยนะคะ
เออเขียนไปเลยก็ได้ คือถ้าเกิดโจทย์นี้มันเปลี่ยนบอกเมื่อครบเจ็ดสิบวันตอนได้กี่กิ่งอันนี้ต้องคิดลำดับอนุกรม เจ็ดสิบเยอะไป
แต่อันนี้มันต้องเก็บก่อน
เออถ้ามันมีเจ็ดวันเราเขียนไปเลยก็ได้คือเราเขียนถึงสามวันแล้วเราจะเห็นเห็น pattern ใช่ไหมพอเห็น pattern จะใช้สูตรแต่ถ้าไม่อยากใช้สูตรก็บวกไปเลยเจ็ดวันนะฮะอ่ะมา เอ่อวันแรกตอนได้ยี่สิบกิ่ง วันที่หนึ่งยี่สิบ วันที่สองเนี่ยเก่งขึ้นก็ได้มากกว่าก่อนหน้าห้ากิ่งเพราะนั้นวันที่สองคือยี่สิบบวกห้า คือยี่สิบห้านะวันที่สามบอกเลยคือยี่สิบห้าบวกห้าคือสามสิบ ถัดไปก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วสามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ถูกไหมครับถูกไหมครับ นะ มองถึงตรงนี้เราก็บอกแล้วว่า ลำดับเลขคณิต ใช่ปะ ลำดับเลขคณิตลำดับเลขคณิต d dog เป็นห้าอืมให้หาอนุกรมคือเอาพวกนี้มาบวกกันใช่ไหมล่ะโอ้ยพี่เฉลยไปเลยแล้วกันนะง่ายๆน้องจะนั่งบวกเลยก็ได้หรือใช้สูตรก็ได้ใช่ปะให้หาอนุกรมมันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น คูณด้วย n ส่วนสองจบ เอ หนึ่ง คือยี่สิบ เอ เอ็น ตัวสุดท้ายคือห้าสิบ มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวก็คือเจ็ดส่วนสอง นะ ตอบ ตอบเท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบห้า จบ ประมาณนี้ ประมาณ ไม่ยาก สรุปทำทำมารอบนี้เป็นโจทย์ลำดับอนุกรมซะเยอะใช่ นะลำดับอนุกรมซะเยอะใช่แต่ก็ไม่ได้ยากมากมียากอยู่ข้อเดียว ที่ให้เรานั่งปั้นเลข
อืม
ตามนั้น มีคำถามไหมครับวันนี้